สวัสดีครับทุกคนครับคลิปนี้นะครับผมอยู่ที่บริเวณหน้างาน VIJITR 5 ภาคนะครับซึ่งวันนี้จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศของการจัดงาน VIJITR 5 ภาคที่ภูเก็ตนะครับก็จะพาทุกคนเดินเข้าไปชมบริเวณด้านในกันนะครับก็เดี๋ยวพาทุกคนไปดูบรรยากาศนะครับว่าจะงดงามขนาดไหนก็ติดตามได้ในคลิปนี้นะครับ
ตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ในบรรยากาศของงาน VIJITR 5 ภาคที่ภูเก็ตนะครับซึ่งตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่บริเวณสวนสาธารณะสะพานหินนะครับซึ่งบริเวณสะพานหินนะครับก็จะมีหลากหลายจุดเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดยะหยาอันดามันนะครับเป็นการนำสัญลักษณ์คู่เมืองของภูเก็ตคือน้องยะหยามาออกแบบประยุกต์เข้ากับชุดยะหยาประดับด้วยมงกุฎแล้วก็สร้อยไข่มุกอันเป็นสัญลักษณ์ของเมืองนะครับพร้อมกับหางคล้ายเงือกสีน้ำทะเลเพื่อนำเสนอความสวยงามของทะเลอันดามันนั่นเองนะครับรวมไปถึงประตูสู่ทะเลอันดามันนะครับเป็นการเดินทางเข้าสู่เส้นทางแห่งความยั่งยืนในอุโมงค์ป่าโกงกางที่มีความอุดมสมบูรณ์และก็ความสวยงามของธรรมชาตินะครับซึ่งเป็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับซึ่งตลอดเส้นทางของสะพานเนี่ยเขาก็จะมีการประดับไฟอย่างที่เราเห็นนะครับเรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ มาถึงอีกหนึ่งจุดนะครับเป็นปูแห่งท้องทะเลอันดามันนะครับเป็นจุดถ่ายภาพที่เป็นการนำเสนอวิถีของสัตว์ทะเลแห่งท้องน้ำอันดามันนะครับท่ามกลางความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติในป่าโกงกางนั่นเองนะครับ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะครับบนสะพานนะครับก็จะมีไฟที่เขาตกแต่งอย่างสวยงามนะครับซึ่งที่เรามองเห็นไกลๆนะครับก็จะเป็นสีสันของแมงกระพรุนนะครับก็เป็นการสัมผัสความพลิ้วไหวแห่งสายน้ำนะครับของเหล่าบรรดาแมงกระพรุนหลากหลายสีสันที่พร้อมจะนำพาทุกท่านดำดิ่งไปสู่โลกมหัศจรรย์ใต้ท้องทะเลอันดามันนะครับ แล้วก็มาถึงในส่วนของเป็นรูปเต่าที่ทำจากเศษขยะทะเลนะครับนำเสนอเรื่องของการท่องเที่ยวและก็การสร้างการตระหนักรู้ถึงผลกระทบของสิ่งแวดล้อมผ่านการสื่อสารเรื่องของขยะทะเลนั่นเองนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของการแสดงแสงวิจิตรขอบฟ้าอันดามันนะครับแห่งความสวยงามของแสงไฟระยิบระยับนะครับดังแสงอาทิตย์ต้องกับผืนน้ำยามอาทิตย์อัสดงนั่นเองนะครับแสงสีแห่งความหลากหลายเส้นทางแห่งความหลากหลายทางวัฒนธรรมเพศภาษาและก็เชื้อชาตินะครับผ่านเส้นแสงสีรุ้งที่สะท้อนภาพเมืองภูเก็ตที่ร่ำรวยในเรื่องของวัฒนธรรมและก็ความสวยงามของธรรมชาติดังสวรรค์แดนใต้นั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คือเป็นจุดที่เรียกว่ามหัศจรรย์สวรรค์ใต้ท้องสมุทรนะครับเป็นทุ่งปะการังแห่งสีสันกับมหัศจรรย์ของฝูงสัตว์น้ำใต้ท้องทะเลที่กำลังแหวกว่ายและก็โชว์สีสันแห่งใต้ท้องสมุทรนะครับ บุหงาใต้สมุทรทุ่งดอกไม้ทะเลที่โชว์แสงดังหิ่งห้อยระยิบระยับใต้ท้องน้ำรวมถึงแมงกระพรุนนะครับที่ล้อเล่นกับแสงเกลียวคลื่นนะครับ ต่อกันด้วยนะครับบุพชาติแดนเหมืองแร่นะครับความสวยงามของผีเสื้อหลากหลายสีในทุ่งดอกไม้สะท้อนเรื่องราวของภูเก็ตนะครับจากดินแดนเหมืองแร่สู่เมืองแห่งการท่องเที่ยวโด่งดังระดับโลกนั่นเองนะครับแล้วก็ยังรวมไปถึงสีสันอารยธรรมแดนใต้นะครับความสวยงามของโคมไฟผ่านลายผ้าท้องถิ่นนะครับที่ใช้ประดับประดาเมืองเพื่อการเฉลิมฉลองความมีสีสันแล้วก็วัฒนธรรมของภาคใต้นะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือเกลียวคลื่นแห่งวิจิตรอันดามันนะครับภาพความวิจิตรสวยงามของใต้ท้องทะเลอันดามันที่เต็มไปด้วยสีสันของเหล่าสัตว์ทะเลปะการังแหวกว่ายบนผืนผ้าเสมือนเกลียวคลื่นนะครับแล้วก็ยังรวมไปถึงจุดที่มีแสงระยิบระยับเกลียวคลื่นความเคลื่อนไหวของเกลียวคลื่นที่สวยงามแล้วก็ยังมีอีกหลายจุดที่อยากจะให้ทุกคนไปชมในงานนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีการแสดงรอบพิเศษด้วยการผสมผสานระบบเทคนิค Light and Sound นะครับประกอบเอฟเฟกต์ต่างๆ ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา 30 นาทีของทุกวันนะครับโดยผู้เข้าชมงานนะครับสามารถเที่ยวชมการแสดงแสงสีเสียงตามจุดต่างๆ ในลักษณะของ Walking Tour นะครับรวมทั้งยังมีกิจกรรมอื่นๆนะครับอย่างเช่นการแสดงดนตรีจากศิลปินท้องถิ่น การออกร้านสินค้าชุมชน อาหารท้องถิ่นเป็นต้นนะครับนอกจากนี้ททท.เนี่ยยังเพิ่มความพิเศษให้แก่ผู้เข้าร่วมงานได้ร่วมสนุกนะครับเพื่อแลกรับของที่ระลึกพิเศษจากททท.กันอีกด้วยนะครับก็สามารถที่จะไปชมกันได้นะครับซึ่งงานนี้นะครับจัดอยู่ที่บริเวณสะพานหินนะครับก็จะเริ่มนะครับตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคมนี้นะครับเรื่อยไปจนถึงวันที่ 1 กันยายนนี้ด้วยนะครับใครที่มีโอกาสก็แวะไปเที่ยวได้นะครับกับงานวิจิตร 5 ภาคที่จังหวัดภูเก็ตของเราครับ
ครับทุกคนครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของงานวิจิตร5ภาคนะครับในรอบสื่อมวลชนนะครับ ซึ่งก็เป็นบรรยากาศที่พาทุกคนมาดูนะครับ ซึ่งจะมีพิธีเปิดจริงในวันที่ 24 นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ชมอยู่นะครับก็สามารถมาร่วมได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ